มันไม่เหลือเชื่อ เพราะผมเปิดลูกมาเป็นแสนลูกแล้ว
เฮ้ยอย่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปล่อยมาปล่อยมาปล่อยมา
มันปวดนะดิ ปวดบอกเขานะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาลงเอาลงดีกว่าเอาลงดีกว่า
ที่บ้านก็มี นี่ดื้อ นี่ดื้อ
เจ๊
เที่ยว
ฝ่าย
ไม่โง่เลย
ดื้อเลย ฮะปิดแล้วไม่ใช่เหรอปิดแล้วเหรอ
ขาสั้นมันป้ายอะไรนะป้ายจับมือ
ไปบอลครับ
ต่อไปบอลบอลอะไรบอลฟ้า
บอลเหลือง
บอลเหลือง อ่ะแล้วแล้วราคาบ็อกเซอร์
เดี๋ยวรอแป๊บนึงหนูยังไม่ได้ราคา ถามอยู่นี่
โอ้
พาพี่เขาไปดูกระสอบก่อนก็ได้ปะบ็อกเซอร์บ็อกเซอร์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวดูทีเดียวเพราะเดี๋ยวผมต้องไปส่งของก่อน
โอเคได้
แค่
หนูรอราคาอยู่
พอดีขับไปส่งของที่เมืองกอกไงเลยแวะถามก่อนเขาขับผ่านตลอดไง
หนูยังไม่ได้ราคาเลยของมาใหม่ๆบางทีราคายังไม่มา
อืม มา
มันมากี่ลูกวะบ็อกเซอร์
สาม
3 ลูก
โดนหลอน
ดูให้เขาก่อนไหมล่ะ
ดูเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยยังไม่รู้ราคาเลย
ไม่เพราะเขาให้หาอยู่
อ๋อ 7,200 7,200
ฮะ อ๋อรู้ว่า 7,200
7,200
ว่าตกใจกับราคา
โอเคตัดเลยตัดเลย
อันนี้เปิดอะไรอ่ะ
สเวตเตอร์คอกลม
อยู่นะไลฟ์สด
สเวตเตอร์คอกลมเกรด A ป้ายเขียว ขายดีมากเลยอ่ะตอนนี้สเวตเตอร์นะคะรีบสั่ง ก่อนขนส่งหยุดยาวเป็นฝากจ่ายให้
เสียงมันมาจากความจากไหนวะ
ราคาไม่ตกลงราคาก็นี่แหละ
จ้า จ้าจ้า
<laughs> เฟซบุ๊กปิดกั้นอีกแล้วเบื่อวะ เมื่อกี้ยังเปิดให้อยู่เลยนะไอคลิปเมื่อกี้
เออมันเตือน
คลิปรีวายอ่ะอุ้ยนิวยอร์กตัวนี้งานปักสวยจังเลย
ใช่ อุ้ย น่ารักนะ เฮ้ยงานแบบนี้ออกอ่ะเธอแบบ
งานปักอ่ะนะ
เออ
เออน่ารักเว้ย นี่ Prince and Fox
ป๊อป
3,900ดูดิสีอุ้ยตัวนี้น่ารักว่ะขอดูใกล้ๆหน่อย คือสีสดมาก แบบปักน่ารักมากนะคะให้ดูความสดใกล้ๆแบบผ้าแบบ ผ้าใหม่อ่ะ
DKNY โอ้
3,900ตัวนี้อะไร DKNY มันจะมีคอปกบ้างนะคะ
DKNY
ฮูดมีคุณพี่มีตังมี ฮูดมี ฮูดเกรด A มี 4,000 นะคะ
DKNY สวยนะตัวเนี้ย
ฮูดเกรด A 4,000 อุ้ยใหม่อ่ะ 3,900 ใครรับรีวิวส่งฟรีส่งของวันนี้นะจ๊ะ รีบสั่งกันเลย ขนส่งรับของวันสุดท้ายวันที่28นะคะ28วันสุดท้ายเด้อ
ชีอิน
มันมีหมา
อืม
หูยใหม่มากลูกค้าถ้าบอกว่าไม่ใหม่นี่คือแบบโอ๊ย ไม่รู้จะพูดยังไง ป้ายนี้นะคะเน้นสภาพใหม่สะอาดสีสด
ใหม่จริงนะ เจ๊ยังบอกเลยว่าใหม่ ดูกระดุม
ขายง่ายนะคะสภาพใหม่มันจะขายง่ายนะคะ มีทั้งแบบสวมแล้วก็แบบซิปแบบกระดุมนะคะคะกันมีไซส์เล็กมีไซส์ใหญ่นะคะ ใส่ได้ตลอด
แบบ
เอาวางเลยก็ได้พี่
แบบนี้
ปักกระดุม
ใครจะสั่งคอกลมกับฮูดสั่งมาได้เลยมีสินค้าพร้อมส่งนะจ๊ะ โอ้ยดูความใหม่เธอฉันขอโชว์ความใหม่ของเขาหน่อย <coughs> ใหม่แบบยังไม่ได้ใส่อ่ะพี่ ใครได้ลองป้ายนี้ติดใจกันทุกคนนะคะ พิง ว้าวสกรีนน่ารักน่ารักนี่ธีมคริสต์มาสตัวนี้เอาไว้ถ่ายรูปหน่อย
อุ้ย อุ้ยน่ารัก
น่ารักเนาะคริสต์มาสมาก
อืม
อุ้ย North Face นะตัวเนี้ยเธอ
เออ
เดี๋ยว North Face นะเนี่ย
หล่อนะเนี่ย สีอ่ะ
ต้นทุนถูกนะ <coughs> ต้องไปเอาข้าวนะ1กระสอบ45กิโลประมาณ120ตัวบวกลบนะลูกค้าต้นทุนมันตกแค่ตัวละ30กว่าบาท แต่สภาพใหม่นะคะมีทั้งสีพื้นมีทั้งสกรีนนะคะมีแบบ ปักอะไรเงี้ยออกรวมๆอยู่แล้วเนาะมือสองแบบละตัวออกแบบค้ากันอยู่แล้วนะคะออกชายออกหญิงนะใส่ได้
อุ้ย
ทั้งชายและหญิงนะคะนี่ตัวนี้เป็นคอปก
นี่หล่อว่ะ
DKNY คอปก เนี่ยมีทั้งคอปกมีทั้งคอกลมนะคะ แต่จะไม่มีหมวกเนาะ
American Eagle
ถ้ามีหมวกก็จะ อีกราคาหนึ่ง อุ้ยน่าร
สกัรีนแบบเนี้ย
ก แบบสกรีนแล้วสีแบบ
น่ารัก สีแบบชมพูกะปิ
สีละมุนมากนะ สีดีอ่ะ ใครจะเอานะคะรีบสั่งมาเลยรอบส่งวันนี้ช่วงบ่ายเหมือนเดิมนะจ๊ะกำลังแพ็คของกันเตรียมส่งนะ ฮูดรีวิวไปมีลูกรีวิวหลุดจองอยู่พี่มีตังทักมาเดี๋ยวส่งคลิปให้ดู เพิ่งรีวิวไปวันสองวันเนี้ยตัวกระสอบรีวิวยังว่างอยู่
อาฟริกา
สวยด้วย ทักมาเลยเดี๋ยวส่งให้ดูนะคะ ถ้าชอบจะได้เอาถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร นี่งานแบบวินเทจวินใจ วินเทจวินใจ
ใจ
ใครรับได้ทุกตัวจ้ะ ปีใหม่ขนส่งหยุดหน้าร้านก็หยุดนะคะลูกค้าเพราะฉะนั้นใครจะเอาของก็ วางแผนดีๆนี่ป้ายยังห้อยอยู่เลยค่ะ โอ้ สีเนาะ
สี
โอ้โห
เห็นยันนู่นน่ะหน้าปากซอยอ่ะ
สีแบบ สดแบบสดมาก มาอีกแล้ววินเทจวินใจ ใครรับได้ทุกตัวตามที่โชว์เลยจ้าหรือใครจะเอากระสอบใหม่ก็สั่งได้เลยใครซื้อเยอะลดอีกนะคะ ซื้อ10ลูก20ลูกทักมาเลย จริงๆสเวตเตอร์พวกนี้มันขายได้ตลอดทั้งปีนะเพราะมันไม่ใช่เป็นผ้าที่หนาแบบ ใส่แบบเมืองหิมะนะคะลูกค้า
อืม
ใส่ได้ทั้งปี น่ารักว่าสีเขียวอ่ะเธอ
เออ
ว้าวทอมมี่โลโก้แบบปักปักเลยจ้าทอมมี่ ชอบอ่ะสีเขียวมะนาวเนี้ยน่ารักอ่ะสีเขียวมะนาวมันน่ารักดีว่ะ
สวยนะ
คริสต์มาสไงเธอ
โอ้โห
<laughs> โอ้โหป้ายแ
แบรนด์อะไร O X O X X O X นะเนี่ย
บบที่มันยังไม่ได้ใส่อ่ะ หลายตัวเลยนะ แบบออกมาจากแบบห้างเลยอ่ะ รุ่นนี้ผ้าเขาจะค่อนข้างใหม่นะคะมันจะไม่ค่อยช้ำเอาไปรีดเลยไม่ต้องซัก ยกเว้นตัวไหนเลอะค่อยซักนะคะ ผ้าไม่หนามากนะคะจำนวนตัวได้ค่อนข้างเยอะอยู่
เราก็เห็นมันไอ้นี่ออกมาแก๊ปปะเนี่ยตอนเนี้ย
สีขาวเว้ย สวยนะ มีกั๊กด้วย สีขาวแบบ เท่ว่ะ
ขาวใหม่มาก
เนอะเชเตอร์ขาวล้วนลูกค้ายังถามอยู่เลยนะ
หมดแล้วเนี่ย
<laughs> หมดไปแล้วตั้งแต่ไลฟ์เดียวอ่ะ
ไม้เดียวหมด่
นี น่ารักวินเทจวินใจงานปักนะคะคัดแยกทำราคาเอา
วินเทจวินเทจ
แชมเปี้ยนตัวนี้หล่อจังเลยมีโลโก้ไหม เอามา
ใหม่มาก
สกรีนยังดีอยู่เลยครับ สูงแล้วจ้ะ สีพื้นคนก็ถามนะแบบบางคนขอคัดสีพื้นอย่างเดียวได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือโกดังเราไม่มีเปิดคัดนะคะเราจะขายยกกระสอบอย่างเดียวเพราะฉะนั้นก็จะรวมมาเลยนะจ๊ะ โอ้ตัวนี้น่ารักว่าคริสต์มาสไงเธอ
ชมพูนี้ก็น่ารัก เออ
เนี่ยไปวันคริสต์มาสได้เลย
แต่ของเจมันมีสีนี้อีกเหรอ
เนี่ย น่ารักนะคะ
ใช่นะ อ๋อเจ
<coughs> อุ้ย
อันนี้ก็น่ารัก
มินิมอลสุดๆอ่ะตอนนี้ขอถ่ายรูปหน่อย
ป้ายโฟ
ใครที่อยากได้นะคะรีบสั่งเลยจะได้ทันขายก่อนปีใหม่พี่ๆไม่งั้นแบบถ้ามันช้ามันก็จะต้องหลังปีใหม่ เข้ามาดูแล้วกันพี่
โอเค
ให้เขามาดูกระสอบได้
เปล่าเห็นไลฟ์สดไงเลยพูดไม่ได้
ไม่เป็นไร ไลฟ์แป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เนี่ยส่งหมดทั้งรถนี่แหละวันนี้
เฮงอ่ะ
อืม
ส่งไปรษณีย์เหรอคะหรือว่า
เออส่งยันบ้านเลย
โอ้โห
โอ้ส่งถึงบ้านเลย
ใช่ก็มีผมมีบริการ service ส่งถึงบ้านไง
โอ้โห
อืม
เนี่ยแหละลูกค้าเหมาหมดเนี่ย 27,000
ลูก โอ้โห เป็นหนูหนูก็ไปส่ง <laughs> ค่ะ
นั่นแหละเอามา
อุ๊ยอันนี้สวย
ส่งออกนักดนตรีนะ
พี่เขา
เห็นไหม
เท่ๆอ่ะแบบแบดแบด
ส่งนักดนตรีอ่ะ
ตอนแรกใครวะ
<laughs> ใครชอบนะคะจัดได้เลยอย่างว่านี่จ้ะ ใครจะสั่งอะไรก็สั่งมาพี่
อ้าวนี่ต้นสนเหรอคริสต์มาสเหรอเนี่ย
ใครที่ไม่ได้หยุดใครขายของปกตินะคะต้องสั่งตุนนะเพราะว่าไม่มีขนส่งไหนเปิดนะพี่นะ
แล้วก็หยุดยาวด้วย
เขาหยุดกันหมดหน้าร้านก็หยุดอีกต่างหากไม่มีของขายอุ้ยสนุปปี้ป่ะสนุปปี้ใช่ใช่ใช่พี่นัทสนุปปี้ตัวนี้
ค่ะ อืมป้ายฉันปี
น้องสนุปปี้นะครับ and friend นี่ตัวนี้ปัก
เอา
ได้ราคานะพวกงานปักงานวินเทจมันจะได้ราคานะคะ
อุ้ยเคสันแอมมันนี้เหมือนคอแบบคอเร็วๆนี้เลยอะ
<laughs> คอใหม่ล่าสุดเหรอ
โอ๊ยทำไมมันสวยอย่างงี้วะถ้าเจ๊เอากระสอบนี้นะ เจ๊ไม่มา
H&M จ้าตัวนี้สีพาสเทลน่ารักจัง
เออ น่ารักมาก น่ารักมากแม่
Facebook ก็ไม่เปิดการมองเห็น ปวดหัววะ ไลฟ์วันนี้เห็นอีกทีวันหน้า <laughs> ไม่ต้องรอไลฟ์สดหรอกพี่ทุกวันนี้ไลฟ์ไว้ก็ให้ลูกค้าดูย้อนหลังแหละทักมา ได้อะไรก็ทักมาเลยง่ายดีนะ
สีแดง
ขอปก
สีแดง
หล่อๆนะคะ เท่ๆ
สีดีนะเนี่ย
ใส่ได้ทั้งชายและหญิง จริงๆไม่หนาวก็ใส่ได้เพราะว่ามันเป็นแบบ
อ่ะไป
มันเป็น ผ้าบางนะคะ งานปักมาเรียงให้หน่อยจ้ากระสอบนี้ออกดีอยู่ออกแบบงานสวยนะคะ ป้ายนี้งานสวยงานใหม่
ไม่กระเป๋าน่ะ
มา
ไป
พี่เจนหนุนตัวแรกให้หนูเลย
ทำไม
ตัวแรกอะหนุนให้หนูหน่อย
ให้หัวมันสูงขึ้นมา
ทำไมอ่ะ
ไม่เดี๋ยวหนูไปหนุนเอง ให้มันเท่าเพื่อนอะเอ้ยเดี๋ยวหนูไปหนุนเองวันนั้นอะ
เอาไงวะ
ใครจะเอากระสอบนี้นะคะได้ทุกตัวตามที่โชว์ให้ดูทุกตัวอยู่แล้วทั้งลูกนะคะ
เอา งานอย่างนะที่เรียง
ตัวนี้สวยอ่ะ นางฟ้านี่ก็น่ารักนะ
อันนี้ก็น่ารักนะ
ฮะอย่าบอกนะ เจน
ใช่
อย่าบอกนะว่าเพิ่งแจ้งเตือนเนี่ยจบคลิปเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ต่างหาก
ใช่
ไม่ใช่ไม่ได้เตือน
คือ
ไม่เตือนเลย
โอ้
ไม่ขึ้นเลย
บอกแล้วว่าเตือนรีวายฉันอยู่แค่นั้นอะ
สีเขียวนี่น่ารัก
นั่นอะ จริงๆคริสต์มาสอะต้องอยู่นี้
จริงๆชอบนะ
คริสต์มาส
เขียวแดงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบนะแต่ไม่ให้ใส่
ทำไมอ่ะ หนูจะใส่ทอมมี่สีแดงหนูอยู่เจน
บีบหัวจะใส่ไม่ให้ใส่
หนูจะใส่เลยทอมมี่สีแดง
ป้ายไปไหน
ใส่สีแดงไม่ได้ไม่ให้ใส่
ป้ายไปไหนวะ
ไม่ก็วันนั้นไงลูกวันนั้นที่หนูเอาไปอ่ะ ที่มันมีสีแดงน่ารักอ่ะไอ้สีแดงทอมมี่อ่ะ มาวางเลย มาจ้าใครที่เข้ามาดูย้อนหลังชอบกระสอบนี้รับได้นะ นี่นะคะมีทั้งงานปัก งานแบบสกรีนน่ารักน่ารักก็มีนะจ๊ะอ่ะใครสนใจแคปหน้าจอ inbox ได้เลยจ้า